สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการเปิดแบ่งปันเหรียญสวยๆ เหรียญหลวงพ่อปลดหนี้ รุ่นสมปรารถนา มั่งมีศรีสุข หลวงพ่อปลดหนี้ วัดพระธาตุวาโย หรือวัดห้วยน้ำซับ อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างน้อยนะลูกค้านะ มีมาแบ่งด้วยกันแค่ 2 เนื้อ เนื้อทองทิพย์มีแค่ 50 เหรียญ เนื้อทองแดงรมดำมีแค่ 50 เหรียญ สร้างน้อย สร้างอย่างละ 5,000 เหรียญนะลูกค้านะ วันนี้เปิดแบ่งปันในราคาเบาๆ ให้ลูกค้าของผมนำไปใช้ไปติดตัวขอพรอาราธนาขึ้นคอนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเป็นกระแสฮือฮานะครับ มีคนไปวัดไปขอพรหลวงพ่อนะครับนะฮะได้เลขเด็ดถูกหวยกันนะหลัก 10 ล้าน 20 ล้านนะครับ เป็นข่าวฮือฮากันอย่างมากนะครับ ลูกค้าของผมฟังให้ดี ไม่ต้องไปเช่าหาในราคาที่แพงในกลุ่มตอนนี้นะครับ คือรุ่นเนี้ยวัดจัดสร้างเอง ในกลุ่มตอนนี้เช่าหากันหลักพันบาท แต่ลูกค้าของผมฟังให้ดีครับ ผมมีมาแบ่งปันให้ลูกค้าผมในราคาเบาๆ รับไปที่เหรียญละ 350 บาท เนื้อทองทิพย์แบ่งปันกันไปนะครับนะฮะส่วนเนื้อทองแดงรมดำก็มีแค่ 50 เหรียญรับไปที่เหรียญละ 300 บาท มีค่าส่งเบาๆครับ 50 บาทนะครับ กรณีโอนเงิน ใครรับ 3 เหรียญขึ้นไป พร้อมโอนผมส่งฟรี แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่กล้าโอนเงินก็เก็บเงินปลายทางมีค่าจะส่ง 70 บาท รุ่นนี้ฟังให้ดีวัดจัดสร้างเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องให้ชมกันเลยนะครับนะ มีแบ่งปันเบาๆ ตอนนี้ยอดจองเหลือไม่เยอะแล้วนะครับนะ เหลือนิดหน่อยครับนะเปิดขึ้นมาให้ชมกันเลยนะฮะนี่คือเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์สวยๆเลยครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าทองคำคนจนนะครับนะนี่ฮะเขาถูกหวยกัน 30 ล้านก็งี้แหละครับ นี่ลูกค้าเห็นไหมฮะนี่คือหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ วัดพระธาตุวาโย เป็นพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยนะครับ มีลูกค้าผมหลายท่านนะครับทักเข้ามาสอบถามกันเยอะนะฮะมีหลวงพ่อปลดหนี้ไหมมีหลวงพ่อปลดหนี้ไหมทักมาถามทุกวันจนผมต้องไปหามาแบ่งปันกันนะครับแต่ในกลุ่มราคามันสูงนะครับดังนั้นราคาสูงมันสู้ไม่ไหวผมจึงต้องเข้าไปหามาแบ่งปันลูกค้าผมในราคาที่แบ่งปันกันไปนะครับนะเอาไว้เก็บไว้ใช้งานไว้บูชาอาราธนาติดตัวขึ้นคอขึ้นชื่อว่าพระพุทธเจ้านะครับพุทธคุณครอบจักรวาลลูกค้าไม่ว่าจะเป็นนิรันตรายนะครับนะแขวคาดคงกระพันชาตรีนะครับเมตตาบารมีค้าขายร่ำรวยโชคลาภวาสนามีครบนะครับนะลูกค้าฟังผมไม่ดีนะครับนะนี่คือลักษณะนะครับของเหรียญสวยมากๆนะครับบอกได้เลยนะด้านหลังจะเป็นพระธาตุวาโยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับนะนี่ฟังผมไม่ดีนะจะมีการรันเลข number นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นต่อโค้ดซึ่งเป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะฮะ เห็นไหมครับสวยๆเลยนะฮะนี่คือเปิดที่องค์ละ350 บาทคือเนื้อทองทิพย์สวยๆเลยนะครับใครอยากได้รับ1เหรียญมีค่าส่ง50 บาทรับ2เหรียญมีค่าส่ง50 บาทแต่ถ้าลูกค้ารับ3เหรียญ 1,000 บาทพร้อมโอนส่งฟรีนะครับแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางมีค่าส่ง70 บาทนะลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญถัดไปก็คือเนื้อทองแดงรมดำครับ เนื้อทองแดงรมดำนี้อยู่ด้านหลังนะลูกค้านะด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ชมนะครับ รอสักครู่นะฮะ นี่คือทองแดงรมดำครับผม มีเหลือแบ่งแค่50เหรียญนะครับนะ แต่จริงๆแล้วไม่ถึงครับเหลืออยู่ประมาณ ยอดจองเหลืออยู่ประมาณ30เหรียญนะลูกค้านะ ใครที่นะฮะดูอยู่สนใจอยากได้ให้ไวเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณช้าเนี่ยคุณไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เรารู้กันหลวงพ่อปลดหนี้นะครับพุทธคุณครอบจักรวาลแต่ที่เน้นหนักเลยคือ โชคลาภวาสนา ใครขอพรหลวงพ่อปลดหนี้บูชาให้ดีบูชาอย่างดีคุณมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ก่อนคนอื่นเขาแน่นอนนะผมการันตีฟันธงได้เลยนะครับนะ สวยๆเลยเห็นไหมครับ อันนี้เปิดที่300 บาทนะฮะลูกค้าฟังผมให้ดีนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับถ้าคุณรับ1เหรียญมีค่าส่ง50 บาท แต่ถ้ารับ2เหรียญก็ค่าส่ง50 บาทแต่ถ้ารับ3เหรียญขึ้นไปองค์นี้นะฮะ โอนส่งฟรีเอาไปเลย900 บาทครับราคาแบ่งปันเบาๆกันไปเนาะแต่ถ้าใครเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง70 บาทนะครับนะสวยๆอย่างนี้ลูกค้าหาไม่ได้อีกแล้วถามว่าทำไมถึงเปิดราคาเบา เพราะผมเป็นคนที่อยากแบ่งปันนะครับ เราไม่ต้องการรวยลูกค้า เราต้องการมิตรภาพถูกไหมฮะเราต้องการมิตรภาพ ต้องการเพื่อนฝูงอยู่ในวงการให้นานขึ้น ไม่จำเป็นต้องขายเหรียญละพันนะครับ ไม่ต้องการรวยนะ เอากำไรองค์ละ 20 บาทพอนะ แค่นี้ก็อยู่ได้นะครับนะ แบ่งปันกันไป หลายคนถามว่าทำไมตูมตาม แบ่งปันพระราคาเบาจัง เอากำไรจากไหน ผมไม่เอากำไรหรอกครับ ผมต้องการแบ่งปันให้ลูกค้าของผมทุกท่าน มีพระดีๆไว้ใช้งาน ไว้ขึ้นคออาราธนาติดตัวถูกต้องไหมฮะนะครับนะอันนี้ผมฝากไว้นะครับนะนี่ฝากไว้นะครับ รุ่นมั่งมีศรีสุข วัด พระธาตุวาโยจัดสร้างเองนะครับ เนื้อทองทิพย์เหลืออยู่ประมาณ 20 เหรียญนะครับ เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 350 บาท เนื้อทองแดงรมดำเหลืออยู่ประมาณ 20 เหรียญเช่นกัน เปิดแบ่งปันที่เหรียญละ 300 บาทนะครับนะ ใครสนใจอยากได้กี่เหรียญทักเข้ามาเลย ผมจะ แพ็คแล้วก็จะส่งให้วันนี้เลยนะครับนะ วันนี้ผมมีออเดอร์ส่งของอยู่ประมาณ เกือบ100กล่องนะลูกค้านะครับ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ ผมเชื่อว่าหลังจากที่ผมลงคลิปไป ไม่น่าจะเกิน 20 หรือ 30 นาที ผมคิดว่าลังนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่เนี่ยหมดอย่างแน่นอน ใครที่ดูอยู่คิดนาน เลิกคิดนานนะครับ ติดต่อได้เลย ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เบอร์โทร ID Line แล้วก็ QR Code Line ใครสะดวกติดต่อช่องทางไหน ติดต่อได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนกับเหรียญสวยๆหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวาโยอำเภอสนามชัยเขต จังหวัด ฉะเชิงเทราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ